มาเยอะขนาดนี้ผมก็ฝาก แรงของพี่ๆด้วยนะครับ ว่า ฝากสุสานคนเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้นะคะ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้
โอ้ก็ ใส่เต็มครับ
ดูเดือดดูเดือด
ดูเดือดมาก
ค่ะพี่นุ่นอ่ะพี่นุ่นค่ะกับการรับบทเป็นอันนี้คนนั้นคนในรอบสิบแปดปีคือภาพยนตร์ของพี่นุ่น
คือเออนุ่นไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา สิบแปด ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นละครดังทางช่องเจ็ดนะคะสุสานคนเป็น แต่ว่าเราได้ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์ในครั้งแรกนะคะ ก็ การเล่าเรื่องของของภาพยนตร์ก็จะไม่ได้เหมือนแบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนเข้าไปดูก็จะประทับใจ แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่นุ่นประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้ร่วมงานกันทางก้อยทางทางแก๊ปอะคือเขาก็เป็นคนแบบเขาก็สุดยอดฝีมือเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ติดตามผลงานของเขา แล้วเขาก็มี passion ในการแสดงในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากจะให้ ฝากติดตามแหละ ฝากติดตามการทำงานของพวกเราที่พวกเราทุ่มเทกันมากเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบด้วย
อย่างเมื่อสักครู่นี้พี่โอ๊ตบอกว่าเวอร์ชันนี้จะต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้นพุทธศักราชนี้ต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้น รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
กดดันไหมคะ
คะ
รู้สึกดีใจไม่กดดันไม่กดดันดีที่เป็นเรา เอ
เออ
อเพราะว่าจริงๆก็เป็นเป็นละครที่ดังมากๆค่ะ ตั้งแต่บอกแล้ว แล้วก็ก็จะบอกคนอื่นอยู่เสมอว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยากรับเรื่องนี้ก็คืออยากไปนอนอยู่ในโลงแก้ว
เอออยากลอยลงแก้ว
เอ อใช่ใช่แบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้รับมรดกมาจากพี่แก้วอภิรดี จากจากหลาย ๆ เรื่องเมื่อกี้พี่แก้วเพิ่งบอกว่านุ่นเปรตพี่ก็เล่นนะ เพิ่งรู้ว่าโอ้มีความรู้ใหม่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็คือพี่แก้วเขาเป็นเอ่อนักแสดงที่เก่งมากๆ แล้วถ้าเรามีโอกาสได้เอ่อเล่นละครเหมือนที่พี่แก้วเขาได้แสดงฝีมือเอาไว้อะไรเงี้ยนุ่นว่าก็ดีใจค่ะ ได้รับบทดีๆขอบคุณนะค
เออ
ชีพนะ
ะ
มีมีร่าง
คุณชีพคุณชีพ
คุณชีเป็นไงบ้างต้องเป็นคนไม่ดีแค่ไหน
ครับ
ต้องชั่วขนาดไหนคะ
โอ้โห
ในเรื่องในเรื่อง
ก็อย่างที่โอ๊ตบอกไปฮะว่าตัวเวอร์ชันเนี้ยครับมันก็จะมีการปรับจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเดิมมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยการที่เป็นคนที่อยากจะแบบทำร้ายคุณนายลั่นทมใช่ไหมฮะอยากได้สมบัติอยากได้มรดกมีการเอาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความใหม่ครับตัวชีพเองก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ปกติแหละแต่ว่าเราโดนเออสถานการณ์โดนสภาพสังคมโดนสิ่งต่างๆมันแบบค่อยๆกดทับเรามาเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ต้องไปดูในโรง
เหมือนแก๊ปเล่นบทแนวนี้ดีดีนะ
เล่นจิตได้เหมือน
ครับ
แต่แบบ
เหรอ
แบบนิ่งๆแต่แบบเล่นแบบแนวชั่วดีดี
คืออยากรู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
โอ๊ยแต่จริงๆจะบอกเลยว่าเขาแตกต่างจากในละครในภาพยนตร์มากๆ จริง ๆเขาแบบ perfect มากใช่
Family Family
Family Man
ใช
Man Family Man
่
อ่ะแล้วอย่าง
รส
รสสุคน
แล้วสุคน
พรความ
ต้อง love scene แค่ไหน
แซ่บ ความแซ่บ
ชอบมากคำถามแรก love scene แค่ไหน
เพราะว่าในที
คนอื่นถามแบบ
ใน teaser ตัดมาไม่ผ่านวัดเลย
เออ
ไม่เอาเลยนะคะ
เออไม่ผ่านวัดเลย love scene อย่างเดียวเลยเป็นยังไงบ้าง
แต่แต่พี่ว่านักข่าวก็แซ่บไม่แพ้
ไม่แต่ว่าจริตจักร้านเราใน
มีพี่นุ่นด้วย
เออก้อยเป็นยังไงบ้างตอนเขาบีบมาว่ารถสุคนเวอร์ชั่นภาพยนตร์มันต้องขนาดไหน
เรื่องมันแบบ แซ่บ
คือหนูว่าความแซ่บเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ย
นี่
คือพี่โอ๊ตอะบอกก้อยเลยว่าเวอร์ชันเก่าตอนบอกแม่แม่บอกให้รับไปรถสุคนหุยไปดูจะแบบตบตีกันหรอดูไปแย่งเขาหรอ แต่ว่าเรื่องเนี้ยรถสุคนน่าสงสารนะ
ตรงไหนล่ะ
ทำไมหน้าตาไม่เชื่อกันเลย
ตัวอย่างมันไม่
จริงๆก้อยว่าก้อยว่าภาพยนตร์มันนำพาให้คนเข้าไปในจิตใจของคนเนี้ย ว่าทำไมเขาถึงยอมเป็นที่สองทำไมยอมผิดศีลธรรม คือไม่ได้หาความชอบธรรมให้นะ <laughs> ต้องเข้าใจผิดแต่ว่าเข้าไปล้วงล้วงความรู้สึกแล้วก็ลองดูว่า คนเนี้ยจุดจบมันจะเป็นยังไง ถ้าเลือกทางนี้อะไร
แสดงว่ามันต่างกับเวอร์ชันละครเพราะเวอร์ชันละครรถสุคนจะต้องวิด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 ตลอดเวลาต้องแย่ง
เท่าที่ทราบคือน่าจะตีความอีกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
อืมอ่ะพุ่มกับพี่เจ cast นี้เป็นยังไงบ้างครับสามคนนี้
โอ้ยผมเรียกว่า perfect match มากครับ คือถ้าเกิด ไม่ได้เป็นสามคนนี้นะ ตอนนี้ก็
อืม
ผมว่ามันเหมือนแบบ ฟันเฟืองมันจะหายไปตัวหนึ่งแล้วเรื่องนี้มันจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ครับ ตอนนี้พอเป็นสามคนนี้ลงตัวปุ๊บพอเข้าไปอยู่ในการถ่ายทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบมันสบายใจอะครับ ทุกคน professional แล้วทุกคนแบบ เข้าใจในตัวละครแต่ละตัวไปหมดเลย จน
อืม
จนผมอะเรียกว่าผมทำงานง่ายเลยแล้วกัน <laughs> มีมีทุกคนที่แบบทำทำงานด้วยแล้วแบบ professional อยู่แล้วด้วยครับ
จริงๆกดดันไหมเพราะว่าคนได้ยินคำว่าสุสานคนเป็นมาตั้งนานแล้วเพราะรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงตรงนี้เรามีเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าอะไรยังไง
ครับ ซึ่งจริงๆ การที่คนดูรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเนี่ยครับจริงๆมันเป็นมันไม่ได้ผมสำหรับผมอะไม่ได้ไม่ได้กดดันนะครับ เพราะว่า เราเราเราเลือกที่เราจะสร้างสร้างมันขึ้นมาใหม่ในในในแบบของภาพยนตร์อันนี้อยู่แล้ว เราแบบแค่อิงอิงเรื่องราวเนาะอิงอิงพล็อตของมัน แต่ทีเนี้ยเรามาเขย่าใหม่ สร้างสร้างความรู้สึกของตัวละครให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าแต่ละคนเขามีเป้าหมายอะไร แล้วก็สุดท้ายเขาจะเจออะไร ผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันมันน่าสนใจกว่าเดิมเยอะครับ
อ่าสุดท้ายแล้วที่พี่นุ่นฝากหนึ่งร้อยล้านไม่น่าจะเกินจริง น่าจะเร็วด้วย
สาธุที่สาธุ
สาธุ อ่ะพี่นุ่นฝาก
ขอพันผมขอพัน
นานๆจะเล่นหนังสักทีมาดูหน่อยนะคะ
ไหว้แบบนี้เลยเอออ่ะฝากคุณนายลั่นทมเลยค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเราทีมพวกเราก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยช่วยแชร์เรื่องราวของสุสานคนเป็นในเวอร์ชันของภาพยนตร์ก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตาม จะได้มาดูว่ารสชาติของของความเป็นสุสานคนเป็นในแบบนี้จะเป็นยังไงค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ไหนวันที่วันที่
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ
โอเคครับมาอินเสิร์ตกล้องกลางจ้า